ครับวันนี้ก็ออกมาสอนนอกสถานที่นะครับแถวแถวโรงหนังนะครับในเมืองมหาสารคามนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนักเรียนมือใหม่ใหม่มากๆเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนักเรียนว่า เมื่อกี้ผมสอนทฤษฎีการนั่งอยู่ในรถแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วเราจะไปถามสดๆเลยนะครับว่าจำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาใหม่ปุ๊บนะครับหลังจากที่อธิบายไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาตามถามก่อนที่จะขับนะครับนักเรียนแต่ละคนที่ขึ้นมานะครับมันไม่มีใครรู้มาก่อนเพราะว่าถ้ารู้แล้วคงไม่มาเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามเขาดูว่า อุปกรณ์ต่างๆที่ถามไปเมื่อกี้นะครับเราจะมาสอบเลยว่าจำอะไรได้บ้างนะครับ แต่วันนี้มาจากมาจากจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนหลายจังหวัด
ไม่เอาแบบชัดๆเลยอ่ะ
มาจากตอนนี้มาจากอำนาจเจริญ
อ่ามาจากอำนาจเจริญนะครับโอ้ไกลนะ
แต่
เรียนเรียนที่นี่ไหม
จบที่นี่แหละเรียนที่นี่แหละ
อ๋อราชภัฏหรือมอใหม่
ราชภัฏ
อ๋อราชภัฏนะครับโอเค จบแล้วสบายไปแล้วนะครับแต่ว่า
จบเพิ่งจบ
จบแล้วจะต้องใช้ใบนี่แหละไปประกอบอาชีพในการไปสมัครงาน มันจะเป็นใบเบิกทางให้เราเพราะว่ามันจะสำคัญมาก ต่อให้เราขับไม่เป็นนะ แต่ถ้ามีใบขับขี่เขาก็จะรับเราแหละก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นความสามารถพิเศษแล้วนะทุกวันนี้ขับรถยนต์อ่ะ ใช่ไหมเวลาจะไปไหนมาไหนนายจ้างเขาจะได้ใช้เราได้เอ้ยไปซื้ออันนี้ให้หน่อยอันนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ยมันเป็นงานนอกแต่ว่าบางครั้งบางทีมันเป็นอะไรที่
จำเป็น
เออใช่จำเป็นต้องใช้ อย่างน้อยถ้ามีใบขับขี่ก็รู้แล้วแหละว่าเราขับรถได้อ่าทีนี้ รถที่มีกุญแจนะครับมันจะมีช่องกุญแจอยู่ประมาณนี้นะครับวิธีสตาร์ทก็คือแค่หมุนขวาไปตอนนี้เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปไม่มีอะไรมากก็แค่เสียบแล้วก็สตาร์ทที่แค่นั้นเองอ่า ถ้ารถที่ มีกุญแจแต่มีรีโมทเราจะกดปุ่มสตาร์ทเอาในรุ่นที่เป็นปุ่มสตาร์ท
อ๋อ
เอาง่ายๆนะคิดง่ายๆว่าถ้าจะเปลี่ยนรถคันนี้จากการขับไปขับคันอื่นให้ตัวเองถามเจ้าของรถหรือนั่งดูก่อนว่า มันมีปุ่มอะไรบ้างกุญแจมันเป็นรีโมทแบบไหนถ้าเป็นธรรมดาแบบมีลูกกุญแจด้วยแบบเนี้ย ลักษณะแบบนี้มีลูกกุญแจด้วยหมายถึงว่าเวลาขับต้องเสียบกุญแจในช่องของมันแต่ถ้ามันมีแต่ รีโมทอย่างเดียวไม่มีไม่มีหัวกุญแจมีแต่รีโมทแบบนี้สมมุตินะสมมุติก่อนมันจะไม่มีกุญแจเลยนั่นหมายถึงว่ารุ่นนั้นต้องสตาร์ทด้วยการเหยียบเบรกข้างล่างและก็กดปุ่มสตาร์ทสมมุติ อ่าอันนี้สมมุติให้เฉยๆแต่ตามจริงถ้าเป็นรุ่นที่กุญแจเสียบปุ๊บสตาร์ทได้เลย
อ๋อ เคยสตาร์ทรถของพี่อยู่ที่บอกมันจะต้องเหยียบเบรกมันจะมีปุ่ม
อ่านั่นแหละเรียกว่าสตาร์ทไฟฟ้าปุ่มสตาร์ทไฟฟ้าอัตโนมัติโอเคข้ามขั้นตอนไปเอาคันนี้ก่อนแล้วกัน เออ
โอเค
ตอนนี้รถติดเรียบร้อยแล้วเราจะทบทวนทุกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับไหน เราจะเปิดไฟเลี้ยวยังไงเวลาเราจะเลี้ยวรถ
เปิด
อ่าลองใช้งานนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวฝั่งไหนครับ
ขวา
โอเคครับปิดไฟ ไฟซ้ายครับ ปิดไฟ เราจะใช้นิ้วเดียวหรือสองนิ้วเราจะทำให้มันถนัดด้วยนะเพราะว่าเวลาไปขับแล้วอ่ะ คือตอนนั้นรถขยับแล้วใช่ไหมมันจะ ความมั่นใจความอะไรอย่างเงี้ยมันจะหดหายไปเพราะฉะนั้นตอนใช้ตัวเองต้องทำให้ตัวเองถนัด
เหรอ ใช่ไหม
มันไม่ใช่เป็นการแบบว่าเอ้ยเล่นๆพอเราทำเราทำให้มันให้มันแบบว่ามั่นใจเลยเอาลองทำดูขวา อ่าปิด ซ้าย ปิด ขวา โอเคทีนี้เรารู้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ขับจริงเออเรายังไม่ได้ขับจริงยังไม่อะไรทีนี้จะให้เคาะลงเดี๋ยวขวาแล้วก็หมุนพวงมาลัยด้วยเดี๋ยวขวาด้วยนะ
ไม่ทัน
อ่าเคาะลงแล้วก็หมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบโอเคฝึกการหมุนพวงมาลัยโอเคพอพอรอบเดียวพอ
โอ้เกินเกินเกิน
เออเห็นไหม
อ๋อ
วิธีการวัดรอบพวงมาลัยนะครับต้องดูที่ตรงนี้ มันจะเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านออกอยู่ตรงนี้
อืม
ตัวหนังสือที่ภาษาอังกฤษจะอ่านออกแล้วก็ยี่ห้อ Honda หรือ Toyota หรืออะไรก็ตามหรือแต่คู่มันจะคู่กันอยู่อย่างนี้ แต่นี่คือหนึ่งรอบนั่นหมายถึงว่าพวงมาลัยได้มีการใช้งานไป ล้อด้านหน้า นะครับถ้าเห็นตอนนี้คือมันก็จะเบี้ยวนะครับ โอเค
ไม่ตรงเลยใช่ไหม
ตรงเนี้ยพวงมาลัยตรงแต่ล้อมันเบี้ยวเพราะว่าเรามีการใช้พวงมาลัยด้านขวาไปแล้วโอเค เอาหมุนหมุนพวงมาลัยกลับมากลับมาทางซ้ายหนึ่งรอบเหมือนกัน โอเคยังตรงยัง ตรงยัง
ไม่รู้อ่ะน่าจะตรงแล้วล่ะ
อ่าโอเค
น่าจะตรงแล้ว
นะครับเราก็มาดูนะครับก็คือตรงแล้วนะครับชัดเจน โอเคตรงแล้วทีนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย พวงมาลัยซ้ายหนึ่งรอบ ครบยัง
ตรงแล้ว
ตอนเลี้ยวห้ามมองพวงมาลัยเออโอเคไหมเราจะต้องฝึกการมองไปข้างหน้าตรงโน้นนะครับ ห้ามมองพวงมาลัยให้ตัวเองมองตอนที่ว่าให้เรารู้อ่ะมันวนรอบเราหนึ่งครั้งอ่ะแล้วเราก็มามองอีกทีหนึ่งว่าภาษาอังกฤษมันตรงหรือยังโอเคเอากลับมาหนึ่งรอบตามมองไปข้างหน้า
อืม
อ่าสังเกตดูมันจะมีตัวนี้มันจะตัดอัตโนมัติ
อ๋ออ๋อ
ระบบไฟมันจะกลับมาปิดเองอัตโนมัติถ้าครบหนึ่งรอบ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวา หมุนหนึ่งรอบ โอเคแล้วก็กลับหนึ่งรอบ เห็นไหม ระบบไฟมันจะแตกบอกก่อนเราหนึ่งครั้งนั่นหมายถึงว่าไม่ต้องตามไปปิดมันจะคืนให้อัตโนมัติ ถามว่าพวงมาลัยมันคืนให้เองได้ไหมตอนที่เราเลี้ยวได้ถ้าจังหวะรถมันได้จังหวะ
อืม
เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้เหมือนหลังจากที่รถขยับแล้วนะครับ ทีนี้พูดถึงข้างล่างข้างล่างมีสองอย่างนะครับอ่าไหนลองเหยียบดูสิ จะท้ายกี่เท้า
เท้าเดียว
โอเคดีครับเหยียบคันเร่งดูสิเบาๆนะ
โอ้ย อ่า
<laughs> เออแค่เหยียบนี่ก็
เบาแล้วนะ
อ่าเอาแค่ให้เบาที่สุดอ่ะ
อุ้ย
คือค่อยๆปรับตัวตอนนี้รถมันไม่ไปไหนหรอกแต่ว่าตัวเองก็ ให้ให้เหยียบแล้วก็ให้รู้ว่าเออเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะอะไรเงี้ย เล่นกับมันดูมันจะได้รู้ว่าเออเท่าไหร่ เออเดี๋ยวมันรู้เองแหละคือคนเราอ่ะมันไม่ได้เปิดประตูดูไงมันเลยไม่ได้ยินว่าเราเหยียบเท่าไหร่ใช่ไหมเออแต่ตอนนี้เราเปิดแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงเพลง
เราจะได้ยินเสียงเครื่องไงเอาลองเล่นกับดู อ่าแค่อย่าตื่นอ่ะทำตัวบนปกติ เออคิดซะว่ามันไม่ได้ขยับอยู่แล้ว พอเราเหยียบรถขยับปุ๊บมันพุ่งไปนู่นเลยนะทีเนี้ย เออนั่นแหละแค่ให้รู้ก่อนอ้าวเปลี่ยนมาเป็นเบรกโดยเท้าเดียวกันนั่นแหละ เหยียบลงไปครับฝึกฝึกดูเออปล่อยเหยียบ ปล่อย โอเคเหยียบ ปล่อยมาเร่ง โอเคเหยียบเบรก ปล่อยเบรกเร่งเครื่องพอประมาณ เร่งเครื่องแช่ไว้ ปล่อยเบรกเฮ้ยปล่อยเออแล้วก็ไปเบรกโอเคพอแล้วแค่นี้แหละแต่ว่าตอนทำห้ามแอบมอง <laughs> หลักๆคืออย่ามาแอบมองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะควบคุมพวงมาลัยไม่ได้ นะครับ ถ้าต้องการเปิดฝากระโปรงหน้าชี้หน่อยว่าตรงไหน
นี้
กระโปรงหน้ากระโปรงหน้า
เอ้ยอันนี้
อ่านั่นแหละถ้าเรางัดขึ้น
อ๋อทางนั้น
มันต้องดังแก๊กด้วยนะแต่ตอนนี้คือ การอันนี้เราทำให้รู้เฉยแต่ถ้าจะต้องงัดก็คือต้องตักมันจะดังแรงกว่านี้นิดนึงมันถึงจะเปิดข้างหน้าได้แต่ต้องไปเปิดอีกทีนึงนะตอนนี้ยังไม่ไม่เป็นไรข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อน แล้วก็ไอ้ตัวนี้น้ำมันกับอะไร
กระโปรงหลัง
โอเคข้ามไป เปิดไฟยังไงครับทำเงินมา ไฟอะไรครั้งหนึ่ง
อันนี้ อันนี้ไฟธรรมดา
อ่าไฟหลีไฟหลีอ่าไฟหลี
<laughs> ไฟหรี่ อันนี้คือ
โอเค
ถ้าถ้าเปิดขึ้นนี้ก็คือไฟไฟสูง
ส่องส่องสว่างเปิดไฟหน้ารถนั่นเองโอเคนะเก็ตนะโอเคปิดทั้งหมด
อ๋อ
เอาปิดประตูครับ ฝั่งนี้คืออะไร
ตอนนี้คืออ่าล็อกประตู
ชี้ อ่าอันนั้นคือ
แล้วก็อันนี้อันนี้คือปุ่มปุ่มล็อกหน้าต่าง
ล็อกกระจกอ่า
เออล็อกกระจกแล้วก็อันนี้เปิดปิดกระจก
โอเค ข้างบนอ่ะ
อันนี้คือปรับกระจกข้าง
โอเคปิดเลย วันนี้ก็มีการปรับกระจกเพื่อให้เข้ากับคนเรียนนะครับเพราะว่าคนเรียนแต่ละคนคนขับไม่เท่ากันนะครับ กระจกด้วยมองกระจกฝั่งขวามันเห็นตูดรถตัวเองไหมชัดเจนไหม
ชัดชัด
อ่าโอเคถ้าชัดแล้วก็คือเตรียมขับ เกียร์มีอะไรบ้างเกียร์กี่เกียร์
มีมีตอนนี้เรียนสามเกียร์คือ
อ่า จำสามเกียร์อ่ามีอะไรบ้าง
ก็คือ P ก็คือ P จอด
ครับ
R ถอย
ครับ
D ขับเดินหน้า
อ่าโอเคดีมากพอรู้ตรงนี้แล้วนะครับก่อนจะเข้าเกียร์ทำยังไงเอ่ย
ก่อนจะเข้าเกียร์เหยียบเบรก
อ่าเริ่มปฏิบัติได้เลยพอเรารู้แล้วนะครับเหยียบลงไปพอประมาณแล้วก็ ปลดล็อกที่หัวเกียร์
ไปที่ D
ปลดล็อกก่อน อย่าเก่งอย่าเก่ง <laughs> เหยียบเบรกให้ถึงลึกกว่านั้นนิดนึงอ่าโอเค
กดลงไม่ได้อ่ะเอาแข็งอะ เหยียบ
ปลดล็อกตรงนี้มันจะมีหัวเกียร์อยู่ตรงนี้ โอเคยัง อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยเบรกนะ
อ๋อ
<laughs> อย่าอย่าปล่อยเบรกนะเอออ่า
ต้องเหยียบ ใช่ไหม
โอเคไปที่ดูหน้าจอก่อนหน้าจอขึ้นว่า
ดี
ดีนะครับเสร็จแล้วเราจะเดินหน้าตรงๆโอเคโดยการอยู่ที่ดีเดินหน้าด้วยกับเบรกอย่างเดียวนั่นแหละอ่าไหนลองหยุดรถดูสิ ตอนนี้อย่าให้รถมันเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะตัวเองอาจจะมีการบังคับซ้ายนิดขวาหน่อยด้วยก็ได้นะอ่าเดินหน้าไป อาจจะมีซ้ายบ้างก็ได้นะรถจะได้ไม่เบี้ยวไม่ได้อ่า แล้วก็คืนขวาด้วยไม่ต้องเลี้ยวไปไหนตรงๆนี่แหละแค่ปรับนิดปรับหน่อย
เราจะไป
เอาละโอเคหยุดรถ พอหยุดรถปุ๊บถ้าเราจะถอยหลังอ่าเปลี่ยนเกียร์ พูดด้วยเกียร์อะไร
เกียร์ R
โอเคอ่าตัวที่หน้าจอบอก
ตัว R
ถ้าใช่แล้วเราดูข้างรถก่อน กระจกซ้ายขวาปลอดภัยเสร็จแล้วตัวเองก็ถอยช้าๆถ้ามันปล่อยเบรกแล้วรถขยับแสดงว่าเราไม่ต้องไปเร่งแต่เบรกไว้นิดนึงมันเร็วเกินไป เหยียบมันไว้เบรกอืม
อือฮึ
ตูดต้องปลอดภัยด้วยนะ บนพื้นต้องไม่มีอะไรให้เฉี่ยวชน
ก็ไหลเร็วอยู่นะ
อ่านั่นแหละใช้การสังเกตด้านล่างควบคุมเบรกอย่างเดียว ถอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ยินเสียงเซ็นเซอร์ เอาละพอก่อน ดีเดิน เข้าเข้าเกียร์ให้มันชินก่อนใหม่ๆถ้าเข้าเกียร์แล้วเบรกก่อน ถ้าเราเข้าเกียร์แล้วรถขยับแสดงว่าเราเหยียบเบรกน้อยไป
เหยียบไม่ อ๋อ
ต้องเหยียบให้มากลึกกว่าเดิมนิดนึงโอเคไปต่อ ให้มันสักสามรอบก่อนนะเพราะรอบที่สี่จะให้ใช้คันเร่ง เพื่อเป็นการเร่งให้รถเร็วขึ้นแต่ว่าก็เบรกเหมือนเดิมนั่นแหละ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละช็อตนะครับสำหรับการหัดรถแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าวันตื่นมาแล้วพลาดมันจะไม่คุ้มกันนะครับ โอเคหยุดตรงนี้แล้วก็หยุดแล้วก็หยุดต้องหยุดสนิทด้วย
อืมสรุปก่อนค่อยเปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนเกียร์ นะโอเคพอมันเข้าเกียร์ R ถอยปุ๊บเนี่ยมันจะดังเตือนเราหนึ่งครั้งติดก่อน ในรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ก็จะดังดังเตือนถ้ามันจะชน แต่ไปเช็คเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์เราทำงานจริงหรือเปล่าเออถ้ารถที่มันมี ดูมองดูซ้ายทีขวาที
ไปอย่างช้า
ใช่ไม่ต้องเร็วมากเพราะว่าตอนนี้แค่ตรงเฉยๆนะยังไม่ได้ถอยเบี้ยวถอยเลี้ยวถอยอะไรนะยังไม่มีกลวยยังไม่มีอะไร
ๆอ่า
ถ้ามีกลวยขึ้นมาแล้วก็มันจะได้ปรับแล้วอย่างตอนนั้นแหละมันจะรู้ว่าตัวเองได้หรือไม่ได้มันเบี้ยวนะรถตอนเนี้ย
รู้มันเบี้ยวมันเบี้ยวอยู่
มันเบี้ยวไปทางขวา อ่าโอเคพอ มันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมนะมันแค่ถอยได้เฉยๆใช่ไหมเออนั่นแหละเป็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะบังคับมันยังไง
ใช่ <laughs> ใช่ ไม่รู้ใช่
เอาละดีเดิน รอบนี้นะครับฟังให้ดีก่อนปล่อยเบรกให้หมดให้หมดเลยเราไปเร่งคันเร่งนิดนึง
อืม
ขาเดียวกันนั่นแหละเร่งไปนิดหน่อย เร่งขึ้นอีกนิดนึง สังเกตไม่ต้องไปหมุนเลี้ยวอะไรมากนะเอออยู่กับอย่างนี้แหละ อ่าโอเคหยุดรถหน่อย ความเร็วมีมากมีน้อยเฉลี่ยการเลี้ยวให้ถูกต้องอ่าเปิดไฟเลี้ยวเริ่มใช้การเลี้ยวละ เลี้ยวไปทางไหน
เลี้ยวไปทางซ้าย
เออทางซ้ายสิถึงจะปลอดภัยอ่ะใช่เริ่มเลี้ยวได้เลย
จะเลี้ยวแล้วเหรอคะหรือว่าไง
หมุนพวงมาลัยมาทางซ้ายตามที่บอกเนี่ยตามที่เคยทางที่เคยไป ถ้าทำไม่ได้ก็มีใบเบรกด้วยนะอย่าเร่ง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 ในขณะเลี้ยว
อ๋อ
ตั้งให้ตรงก่อน เอาเปลี่ยนเท้าตำแหน่งมาเป็นเบรกจะได้ปลอดภัยตรงๆแล้วก็ไปถึงร่มก่อนจะถึงร่มตรงนั้นแล้วก็เลี้ยวซ้าย อันนี้ฝึกการเลี้ยวในที่กว้างๆก่อนนะครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นบริเวณด้านในแต่เบรกควบคุมรถแล้วก็หมุนพวงมาลัย ยังอยู่ที่เบรกนะอย่าเพิ่งปล่อย แล้วก็ระวังรถข้างหน้าด้วยแต่เบรกหยุดรถไว้ก่อนเออให้เขาไปก่อน นี่นะครับอาจจะมีรถมาอะไรยังไงนะครับตัวเองก็ต้องควบคุมรถให้อยู่ พอเรารู้อุปกรณ์มันก็จะใช้งานได้ ตั้งหน้าตรง โอเค ซ้ายมานิดนึงซ้ายมาฝั่งนี้โอเค ยังไม่ต้องไปเร่งนะเพราะว่ารถมันไปได้อยู่แล้ว อยู่กับเบรกอยู่กับเบรกอยู่กับเบรกอย่าเอาวางไว้เฉยๆเท้า เดี๋ยวมันจะลืมพอเอาหยิบขึ้นมาพอเท้าเอาขึ้นมาจากข้างล่างปุ๊บมาเหยียบเป็นคันเร่งก็มี
เออใช่มัน
ตั้งให้ตรง ที่เดิมเรา บังคับไป เดี๋ยวจอดตรงๆก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มวางกลวยแล้ว ตรงๆเลยเออไม่ต้องไปไหนหรอก โอเค เออผ่านไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปก็คือเริ่มจะมีการวางกลวยแล้วก็ให้รู้ซ้ายขวามากขึ้นกับการถอยหลังนะครับไม่ใช่ว่าถอยตรงอย่างเดียวเหมือนเราถอยตอนเมื่อกี้เราจะไม่รู้ว่ารถมันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันกว้างด้วยถ้าแคบก็คือชนแหละ ถ้าเราจะถอยไปถอยไปในซอกตรงนั้นอ่ะใช่ไหมยิ่งยาก
อืมมันแคบอ่ะ
นะนั่นแหละเพราะว่ามันไม่รู้ซ้ายไม่รู้ขวาไง